ลุเฉลิมเพิ่มพระชนมพรรษา พระยศยอยิ่งฟ้ามหาสมัย หกสิบเก้า พรรษามหาชัย ผองชาวไทยแซ่ซ้องก้องธานี ทะทรงงานไม่เว้นว่างทางไทยเทศ ทุกคามเขตแว่นแคว้นแดนวิถี ทรงเปี่ยมด้วยพระบุญญาบารมี พระผู้มีเกียรติยศปรากฏไกล ขออำนาจเทพไทยพระไตรรัตน์ พรพิพัฒน์ดำรงอสงไขย สดุดีมั่นคงองค์ภูวนัย ผองชาวไทยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร แพทย์ พยาบาล และพนักงานโรงพยาบาลกรุงเทพจันทบุรี